Hai, Assalamualaikum สวัสดีค่ะ ไก่กอและไหมคะ ปลากอและไหมคะทุกคน ที่บ้านท่านเรียกว่าเมนูอะไร คอมเมนต์มาได้นะ ส่วนบ้านเราเรียกว่ากอและนะจ๊ะ วันนี้เราใช้ทั้งไก่และก็ปลา จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก จึ้งมากทุกคน เห็นรูปนี้แล้วคิดถึงอาหารฝีมือแม่จริงๆ เลยเนาะ นี่ในส่วนของปลา การที่เราจะให้ปลาอยู่ในรูปทรงที่สวยงามก็คือเสียบไม้ลูกชิ้นไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นไหม เอ้า ใส่กระทะแล้วก็ปิดกระทะ จากนั้นก็สามารถพลิกได้ เห็นไหม สะดวกมาก รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ชอบก่อไฟนะคะพี่ นี่จัดกระทะสองด้านไปเลยจ้า ในส่วนของเครื่องเราก็ปั่น ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่ตะไคร้ ปั่นขึ้นมาเลย จากนั้นก็เทลงไปในส่วนของกะทิที่เราตั้งไฟ พร้อมตั้งไฟเรียบร้อย จากนั้นก็เอาใน